ยกขบวนอาหารทะเลกินแบบไม่อั้นด้วยบุฟเฟ่ซีฟู้ดสุดพรีเมียม สดกริบน้ำจิ้มเด็ดมาก ยังมีอาหารนานาชาติให้ลองลายยาวเหยียดเลยดูจี้ น่ากินทั้งนั้น ตอนนี้มีโปรดีด้วยนะ ทนไม่ไหวแล้ว พามาบุกโรงแรม NOVOTEL กรุงเทพฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ ตรงมาเลยที่ชั้นหนึ่ง ร้าน Pedro churrascaria and Steakhouse ปะทะกับบาร์ซีฟู้ด on ice เป็นอย่างแรกเลย ลายยาวยาวยั่วมาก มีทั้งปูม้าสดๆ
หอยนางรมตัวใหญ่ดูชุ่มฉ่ำ
หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์อวบเหลือเกิน กุ้งลวกเนื้อเด้งๆ และหัวใจหลักสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำจิ้มสุดแซ่บตักมารอไว้ก่อนเลยเป็นอย่างแรก ปูม้าถึงตัวจะไม่ใหญ่แต่สดมากค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดคืออร่อยจริงยกนิ้วให้เลย หอยนางรมตัวใหญ่แบบนี้ก็ต้องกินกับพริกเผามะนาวยอดกระถิน สดสะดุ้งหวานเจี๊ยบ อร่อยถึงใจจริง ๆ เอาไปเลยสามผ่าน เพื่อนอีฉันนางปลื้มมากค่ะ หอยแมลงภู่เนื้อหนาสดใช้ได้เลย ตัวจิ๋วนี่คือหอยแมลงภู่ดำ กุ้งขาวต้มตัวแดงแป๊ดสดเด้งยังดิ้นอยู่เลย อันนี้กินเพลินมากจ้วงเอาจ้วงเอาเลยค่ะ เมนูย่างนี่ก็เด็ดไม่แพ้กันค่ะ มีทั้งกุ้งแม่น้ำปลาหมึกเนื้อหมูเนื้อวัวพรีเมียมขาแกะก็มีอุ้ยคิดดูว่าถ้าเจอกุ้งแม่น้ำเนื้อแน่นสดๆแบบนี้แล้วกินแบบไม่อั้นนะจะสู้ไหม บอกไปเลยดังๆว่าสู้ปลาหมึกเขาสดเนื้อดีมากค่ะ เนื้อวัวย่างก็ไม่น้อยหน้านะ โดยเฉพาะตรงที่มีมันนี่แหละ ปลากระพงย่างเนี่ยเราชอบเลย ซอสรสชาติธรรมดา แต่เนื้อปลาสดแน่นอร่อยมากค่ะ ยังไม่พอยังมีอาหารนานาชาติจัดเต็มไปอีก อาหารญี่ปุ่นมีทั้งซูชิซาชิมิ คุณภาพใช้ได้เลย หลักๆจะมีแซลมอนทูน่าซาบะดองกุ้งไข่หวานปูอัดเนื้อปลาเขาดีดีอ้าวคำไป แวะมาที่ line Western กันบ้าง appetizer อย่างชีสและ cold cut ดีมากๆ ติดใจเลยค่ะโบโลญญาต่างๆ ก็อร่อย มี Iberico ham ด้วยว้าว พอจับคู่กับชีสแต่ละอย่างคือดีงามมากเลย เซวิเช่ทะเลก็อร่อยดีสดชื่น พาสต้าก็มีให้เลือกหลายอย่างทำกันใหม่ๆ สั่งได้เลย จะเป็นคาโบนาร่าหรือแบบผัดพริกแห้ง สลัดก็มีให้เลือกเยอะ ซีซ่าสลัดเนี่ยของโปรดเลย สาดกรูตองเข้าไปเลยแบบไม่อั้น พิสูจน์มาแล้วว่าชีสเขาดีสาดเข้าไปค่ะ พิซซ่าก็มีนะ อาหารอินเดียมีแป้งนานปาปาดำและข้าวปูเลากินคู่กับแกงมัสลากุ้งหรือแกงดาว จะไปต่อหรือพอแค่นี้ ไปต่อของหวานเลยโกโก้ ฟองดูช็อกโกแลตจ๋าฉันมาแล้วจ้า อีกหมู่มวลเค้กเยอะไปหมด ไอติมก็มาขนมไทยก็มีโอ้ยอีทั้งหมดทั้งมวลแค่พันเดียวจากราคาปกติพันห้าคุ้มมาก
ใครอยากกินอาหารทะเลสดๆ สุดแซ่บแบบไม่อั้นแบบนี้เชิญเลย
บุฟเฟ่อาหารทะเลมีเฉพาะเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสองครึ่ง สามชั่วโมงยาวๆไปเลย
กดจองไปก่อนที่เว็บไซต์ร้านเปโดรค่ะ